สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน JSPRO นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถรุ่นนี้เลยครับผม MG ZS นะครับ ตัวนี้เป็นตัว EV นะครับ คันนี้ได้เข้ามาอัปเกรดเป็นตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าครับ พร้อมฟังก์ชัน Kick Sensor ครับ อยากรู้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างตามมาดูกันเลยครับผม มาเริ่มจากฝั่งด้านหน้าคนขับเลยครับ จะมีสวิตช์สั่งใช้งานเปิดปิดครับผมตรงตำแหน่งคนขับครับ นี่ครับกดครั้งหนึ่งครับฝาท้ายจะทำงานอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผม และงานติดตั้งของที่ร้านเรานะครับ ติดตั้งโดยพี่ช่างมืออาชีพครับรับรองครับจะได้งานสวยๆเนียบๆแบบนี้เลยครับผมและยังมีสวิตช์สั่งใช้งานปิดครับตรงตำแหน่งฝาท้ายครับและฝาท้ายของเรานะครับยังมีระบบ safety กันหนีบอีกด้วยนะครับรับรองครับผมใช้งานไปปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับและมาที่ฟังก์ชันต่อไปครับจะเป็นตัวฟังก์ชันรีโมทนะครับสามารถกดรูปฝาท้ายค้างไว้ได้เลยครับฝาท้ายก็จะปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับและระบบกรอนของเรานะครับเป็นตัวกรอนดูดครับก็จะดูดเข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งงานให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ครับตัวรีโมทของเรานะครับไม่มีการดัดแปลงหรือว่าตัดต่อสายไฟใดๆนะครับตัวรีโมทสำรองก็สามารถใช้งานได้นะครับผม นี่ครับแล้วก็มาที่ฟังก์ชันต่อไปครับจะเป็นฟังก์ชัน Kick Sensor ครับผมจะอยู่บริเวณตรงกลางของรถนะครับตัวเซ็นเซอร์ของที่ร้านเรานะครับจับแม่นยำมากๆเลยครับผม สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดนะครับแล้วมาที่ฟังก์ชันต่อไปครับเป็นฟังก์ชันเปิดจากตัวเปิดเดิมครับเพียงแค่กดครับแล้วก็ปล่อยมือได้เลยครับไม่ต้องออกแรงยกให้หนักมือครับฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผมและหากใครนะครับที่สนใจติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Kick Sensor แบบนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO เลยนะครับยินดีดูแลและให้บริการทุกท่านเลยครับผมส่วนผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ